2ทอเท่าขอทหาร3307กรุงเทพนะครับ นี่ฮะรถคันนี้นะครับกระบะอีซูซุสีแดงอันนี้นะครับนี่เป็นภาพสดที่เขาขับหลบหนีไปนะครับ เป็นภาพที่เพิ่งเกิดแล้วเขาก็ขับรถคันนี้หลบหนีไปพร้อมด้วยอาวุธปืนเป็นอาวุธปืนลูกซองสั้นนะครับ อันนี้ทาง ตำรวจบางพลีพร้อมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานพร้อมกับแพทย์นิติเวชนะครับแล้วก็ทางมูลที่ปอเต็กตึงนะครับเดินทางมาจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคนเสียชีวิต อยู่นะฮะเสื้อลายสก๊อตที่นอนอยู่กับพื้นนะครับ นะขออภัย ขอแสดงความเสียใจกับตัวผู้เสียชีวิตแล้วก็ ญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับแล้วญาติของคนตายอยู่ไหนต้น นั่นบอกนั่นเมียป่ะ คนนั้นป่ะ เดี๋ยวไปคุยกับ ญาติเขาหน่อย อยู่ไหมตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงไหม
นู่นคนอยู่
คนไหนอ่ะ คนไหนแล้ว
ตะโนดอ่ะตะโนดอ่ะถามตะโนด
โน่ถามหน่อย ไปไหนแล้วนั่น
เขาเข้าไปเอาบัตรประชาชน
เหรอเดี๋ยวถามญาติเขา โน่คนไหนแล้วโน่ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับใครมีกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซฝากแชร์ลงกลุ่มด้วยนะครับ ก็ฝาก ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเผื่อใครพบเห็น รถ อีซูซุระวังเหล้าหกระวังเหล้าหก เอาเหล้าออกก่อนเดี๋ยวหกมันจะเปียกไม่ใช่หรอก แล้วคนตายเขาพักอยู่ห้องไหนอ่ะ เขาพักอยู่ใครอ่ะ
อยู่กับเมียเขาจ้ะ
อ๋อเนี่ยเหรอนี่ป่ะนี่คนนี้เสื้อแดงใช่ไหม
เสื้อแดง
คุณน้าถามหน่อยเดี๋ยว แฟนพี่ใช่ไหมคนตายน่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เขากินข้าวอิ่มแล้วจานที่สองกำลังมาตักให้เขาอีก กำลังจะมาตักกุ้งหันไปไอ้คนที่ยิงเขาก็ใส่กระบอกปังปังปังสองครั้งเขาก็ยิงเลยค่ะ
ยิงใส่เลยเหรอ
ยิงใส่
ไม่ได้ปืนลั่นเหรอ
ไม่ลั่น
ไม่ได้ลั่น
ตั้งใจยิงเลยค่ะจับ
ตั้งใจยิงเลยเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วใครบอกว่าปืนลั่น
ใครบอกไม่มีใครลั่นเนี่ยเพราะว่าเห็นสองลูกตาเลยค่ะ
พี่เห็นกับตาเลยว่าเขาใส่ลูกกระสุน
เห็นเลย เห็นเลย
แล้วยิงเลย
ค่ะก็ยังได้ห้ามว่าทำไมต้องเล่นอย่างนี้ไม่ใช่ของเล่น มันอันตราย ก็ยังพูดอยู่
อ๋อ คือเขาตั้งใจยิงคนตายไหม
ตอนแรกคุยกันนะได้ยินนะ
เขาคุยกันว่าไง
ลุงนั่งข้างๆอ่ะ เขาบอกว่าเขา อยากลองอยากเสียตังค์500เขาอยากยิงแต่ไม่รู้ว่ายิงใครแต่ว่าอยากยิงเสียตังค์แค่500ไอโฟก็เลยควักปืนออกมาคนที่ยิงนะ แล้วก็ใส่ลูกแล้วก็จ่อคนเขากินข้าวอยู่ คนตายกินข้าวคาปาก
คือแล้วไอโพเนี่ยมันบ้านอยู่ไหนพักอยู่ที่นี่ไหม
มันพักอยู่ที่ห้องแรกค่ะ
อ๋อพักอยู่ตึกเดียวกัน
จ้ะจอดรถหน้าห้องเลย
นั่งกินเหล้ากันอยู่นานไหม
ไม่นานค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ไอคนตายกับเพื่อนเขาน่ะกินตั้งแต่เช้าแต่ไอโฟอ่ะเพิ่งมาได้ประมาณ10 นาที
อ๋อคนตายก็คือแฟนพี่
จ้า ค่ะ
นั่งกินกับเพื่อนตั้งแต่เช้าแล้ว
จ้า
แล้วไอ้คนก่อเหตุชื่อโพ
ชื่อโฟ
เพิ่งมาได้10 นาที
จ้ะประมาณนั้น
มาปุ๊บแล้วมาถึงทำยังไงต่อเอาพอในโพมาปุ๊บแล้วไงต่อ
ก็คุยกันกินกันเล่นอย่างเงี้ย
ในโพก็มากินเหล้าไปไหม
ค่ะกินขวดใครขวดมัน
กิน กินแล้วไงต่อ
แล้วก็คุยกันว่าอยากลอง
พี่เดินออกมาพอดี
ไม่เดินหรอกพี่ก็นั่งอยู่บนโต๊ะด้วยกัน
พี่ ก็นั่งอยู่ในวงเขาเนี่ยแหละใช่ไหม
ใช่ค่ะนั่งค่ะ
เอาแล้วไงอีก
ก็
ไอ้โพพูดว่าไง
บอกว่าเอารอบแรกมาดึงปืนออกมาบอกว่าเออ
เอาไอ้โพปืนออกมาก่อน
ใช่มันปืนจริงนี่หว่าเขาบอกว่าหนูมันใช่ของเล่นลูกถ้าหนูเมาหนูก็ขึ้นไปนอน
แล้วไงอีก อ๋อคุณป้าบอกไอ้โพนี่มันปืนจริงนี่หว่ามันไม่ใช่ของเล่น
จ้าใช่ ใช่ป้าก็เลยหยิบปืนมาใส่นี่ใส่หวดข้าวนี่
อ๋อป้าก็เลยเอาปืนมาซ่อนไว้ตรงนี้
แล้วก็ลูก ซ่อนไว้
ปืนไอ้โพเนี่ยมาซ่อนไว้ตรงนี้
แล้วก็ลูกปืน2ลูกก็ใส่กระเป๋าเสื้อตัวเอง
ใส่เสื้อป้าเนี่ยนะ
สักพักหนึ่งประมาณสัก5 นาทีเนี่ยมันบอกว่าป้าปืนผมอยู่ไหน
เอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนคือป้าเห็นเราปืนออกมาเล่น
ฉันขึ้นไปนอนนะลูกก็ว่างี้แต่
ไอ้โพเรียกปืนคืน
จ้ะ
ป้าก็เลยบอกว่าเมาให้ไปนอนแล้วมันว่าไง
คราวนี้ลุงเขาบอกว่า โฟกูจะยอมเสียตังค์500ลุงโนดนะ
ตรงโน้นคือใคร
เพื่อนคนตายเพื่อจ้ะเขา
เพื่อนของคนตาย คนที่นั่งกินเหล้าด้วยกันนะ
ค่ะ
ไงต่อ
แล้วก็อยากลองพอดีลุงจะลอง เขาไม่ให้ลองเขาเลยยิงใส่ผู้ตายเลย
อ๋อเข้าใจแล้ว
ป้าก็เลยแบบนี้แต่ว่าคว้าไม่ทัน
ก็ง่ายๆว่านั่งกันอยู่3 คนไอ้โพเนี่ยเจ้าของปืน
จ้า
แล้วตาโพดใช่ไหม โนด
โฟตะโนดลุงโนด
ตาโนดขอตาโนดเนี่ยลุงจะขอลองปืนในโพเหรอ
นั่งอยู่
หรือยังไง
ไม่ใช่ลงปืนอะไรเขาหรอกฮะเขาเก่ง
ลุงนั่งอยู่ด้วย
เขาเก่งเขาลองเขาเอง
ขอลองเขาเอง
อ่า
ลุงไม่ได้ขอลองนะ อ๋อแล้วมันลั่นได้ไงอ่ะมันเขาตั้งใจยิงหรือลั่น
เขาตั้งใจยิง
เอาตรงๆเลยลุง
ก็อยู่ของเขาอ่ะ ไม่เกี่ยวผม
เหรอ ตอนลั่นไกเขาพูดอะไรไหม
ไม่พูดเลย
เขาพูดอะไรไหมป้าได้ยินไหม
ไม่พูดค่ะ
อ่า
ฮะ
ไม่ได้พูด
พอลั่นไกโป้งปุ๊บ
ค่ะ
แล้วไอ้โพทำไง
ก็ยิงเสร็จก็ ขับรถออกไปเลย
มันพูดอะไรไหมตกใจวิ่งหนีอะไรไหม
ไม่ได้พูดไม่
เดินออกไปนิ่งๆเลยเหรอมีสีหน้าแบบกลัวไหม
ค่ะ ไม่กลัว
แล้วตอนนั้นป้าทำไงอยู่ช็อก
ก็ยืนดูเขาขับรถออกไปสักพักหนึ่งก็เดินไปเรียกลุงตี
แล้วมีใครวิ่งไปดูแฟนไหมหรือช็อกอยู่
ก็ เรียก เนี่ยแหละลูกๆหลานๆเนี่ยไปดู จ้ะเขาก็วิ่งมาดู
ก็ไปดู แล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ตอนนี้โพไปไหนแล้วโพ
โพก็ขับรถหนีค่ะ
หนีไปแล้วเอาปืนไปด้วยไหม
ค่ะ เอาปืนไปด้วยใส่กระเป๋าไป
ฝากอะไรถึงโพไหมเผื่อดูอยู่เนี่ย มีอะไรฝากบอกไหมคนก่อเหตุไอ้โพน่ะ
ก็อยากให้เขาพูดความจริงทำไมต้องยิงขนาดนั้นก็นั่งกินด้วยกันแต่ไม่มีเรื่องกัน
ให้มามอบตัวไหม
จะให้เขามามอบตัว
โพนี่คนจังหวัดอะไรอ่ะ
บึงกาฬจังหวัด
บึงกาฬนะอายุเยอะไหมอายุเยอะไหม
กาญจนบุรี 30 กว่า
30 กว่าแฟนคุณน้าอายุ47ใช่ไหม
50 กว่า
50 กว่า
ค่ะ
อ๋อ ก็พูดง่ายๆเห็นเหตุการณ์ตลอด เหมือนจะเอาปืนออกมาเล่นมาลองแต่ดันยิงใส่แฟนเรา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
จ่อปั้งเดียวเลย
แต่ตั้งใจเลยใช่ไหมเห็นเลยว่าตั้งใจใช่ไหม
ตั้งใจเลยค่ะ ค่ะตั้งใจมาก
โอเคครับ เสียใจด้วยนะคุณน้านะ
ค่ะ แต่ก็ไม่น่าจะยิงขนาดนั้นเนาะ
อ๋อ
เลือกกินข้าวกินน้ำอยู่
คุณน้านะคือแฟนก็กินเหล้าอยู่กับเพื่อน
ค่ะ
รวมแฟนรวมคนตายด้วยก็เป็น3
รวม
คนคุณน้ากินข้าวอยู่
ยังไม่ได้กินทำกับข้าวเลย
อ๋อทำกับข้าวเขากิน
ค่ะยืนทำกับข้าวเลยกำลังจะมาตักกุ้ง
ยืนอ๋อเนี่ยกุ้งเนี่ย
ค่ะ กำลังจะมาตักกุ้ง
ทำกับแก้มให้คนกินเหล้าว่างั้นเถอะ
ค่ะทำด้วยกินด้วยก็กินด้วยกัน
อ๋อ ทำข้าวเอาปืนมาเก็บแล้วรอบนึงด้วย มันขอคืนไป เสียใจด้วยนะคุณป้านะ แล้วมีอยู่กับใครอยู่กับลูกอยู่กับญาติไหม
อยู่กับหลานคนหนึ่ง ลูกก็อยู่คนละที่
โอ้เดี๋ยวให้ลูกโทรเรียกลูกมาดูแลป้าหน่อยนะเพราะต้องมีคนช่วยเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ดูแลเรื่องติดต่อรับส่งรับศพนะ
ค่ะ
เนี่ยฮะก็กินเหล้ากันอยู่ตรงเนี้ยกินเนี่ย นี่ขวดนี้เลยไหมเนี่ย อะไรเนี่ยเสือเหรอ เสือดำ
ทีหลังเขาคงไม่ได้กินหรอกเขากินข้าวแล้ว
กินกันไปกี่ขวดแล้วเนี่ยกินกันไปกี่ขวดแล้ว
ขวดนี้เพิ่งเปิดเขาไม่ได้กินคน
ตั้งแต่เช้ากินกันไปกี่ขวดแล้ว
ก็ประมาณ 4-5 ขวดแล้วค่ะขวดเล็ก
4-5 ขวดแล้ว ขวดนี้นะ
ไม่เกี่ยวกับ
เสือดำเนี่ยนะ
คนที่ยิงอ่ะถือมา
รู้แล้วกินกันก่อนหน้านี้ 5-6 ขวดแล้ว
กินกันก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ
ตั้งแต่เช้าแล้ว ไอ้คนที่ยิงเพิ่งมาได้10 นาที
ขนาดนี้
ก็นั่งกินกันอยู่โต๊ะเนี่ยแหละแล้วคุณน้าก็ทำกับข้าวให้วงเหล้ากิน เห็นเขาเอาปืนออกมาก็เลย ไปเอาปืน ยิงมาซ่อนไว้ในเนี่ยในที่นึ่งข้าวเนี่ย พอสัก10 นาทีไอ้เจ้าของปืนก็เอาปืนคืนไป พอเสร็จปุ๊บก็เอาปืนมาใส่ลูกปุ๊บก็ยิงเลย ยิงใส่ เมียเจ้าผัวเจ้าของบ้าน ถูกไหมเพราะเป็นบ้านพี่
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
พูดง่ายว่า อย่างนี้ใช้คำว่าอะไรเลยเหล้าก็เหล้าเรากินแล้วก็ยิงเราได้ไหมเนี่ย
ก็แล้วแต่นายล่ะค่ะ
ถูกไหม
ใช้ไม่ได้
ถูกไหม
เหล้าเขามีต่างหากอันนี้เรา
อ๋อเหล้าเขาแต่มากินอยู่บ้านเรา
ค่ะ
ใช่ใช่
เรากินต่างหากแล้วเราไม่กินแล้วเรากินข้าวแล้วคือจบแล้ว
ก็คือเขาเหล้าก็เหล้าของเราแต่เขาเอาเขามาแต่มากินอยู่หน้าบ้านเราพอเสร็จแล้วก็ยิงแฟนเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ย